สวัสดีครับ อยู่กับ โดม ชาแนลนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรหัสเซิร์ฟอินโดนะครับ ที่อยู่ตรงภาพตรงนี้ครับ อินโดครับ เซิร์ฟอินโด ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวละครก่อนเลยนะครับ ตัวละครมีแม็กซิมเวลห้า คูเวลสาม งอพงเวลสาม มิเกลเวลสาม นิชาเวลสาม แฮร์รี่เวลสาม แอนดรูเวลสาม กูรูเอต้าเวลสอง อันวาโลเวลสอง สตีฟี่เวลสอง อาล็อกเวลสอง โนโทล่าเวลสอง ฟอร์ดเวลสอง ราฟาเอลเวลหนึ่ง เอ็นหนึ่งสองสี่เวลหนึ่ง ลอร่าเวลหนึ่ง ก้าเวลหนึ่ง โอ โอลิเวียเวลหนึ่ง ครับ ตัวละครเอ้ย แต่งตัวครับ พูดผิดครับ อันนี้โกรยอนนะครับ นี่ครับ อันนี้ของ โอวัลตินครับ อันนี้เป็นแค่หมวกครับ หมวกแจกฟรีครับ ทำกิจกรรมลงเล่นครับ อันนี้เป็นของ อันนี้เช่าครับ อืม อันนี้หมวก ผมก็ไม่รู้ครับว่าได้มาจาก อันนี้ของราชาปูครับ อันนี้ชุดกล่องกระดาษครับ อันนี้หน้ากาก อืม ไม่รู้ครับ และอันนี้ของ นี่อะไรเนี่ยครับ ผมจำไม่ได้ครับ เดี๋ยวชุดเต็ม อันนี้แว่นตาของราชาปูครับ อันนี้ชุดนี้ครับ อันนี้ชุดกล่องกระดาษ อันนี้เสื้อนักแข่งครับ เอ่ออันนี้เสื้อแม็กซิม อันนี้ไบเกอร์ครับ อันนี้สีข้าวสูงอันนี้เสื้อกล่องกระดาษครับ อันนี้เสื้อผมแลกฟรีนะครับสองตัวนี้ครับ ส่วนอันนี้ราชาโปครับอันนี้ข้างสูงครับ อันนี้ของ กิจกรรมครับ อันนี้ผมแลกครับ อันนี้ของหงอคงครับอันนี้ มิเกล ครับ อืมหลักๆก็ประมาณนี้อันนี้แหลกครับแหลกครับ ส่วนกางเกงก็ประมาณนี้ครับ รองเท้าก็ ประมาณนี้ครับ อื่นๆนี่ ไม่มีอะไรมากครับก็ เปิดให้หมดครับ เกลือครับ ภาพโปรไฟล์ก็มีตามตัวละครแล้วก็มีอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้อันนี้อันนี้ที่แจกฟรี หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ยานพาหนะ มี มอไซค์ครับ ท่าทางมีอันนี้อันเดียวครับ แต่กระเป๋าไม่มีครับ ส่วนร่มมี สามครับ กระเป๋าเอ้ย กล่องดวงใจก็มีประมาณนี้ แอร์บอร์ดมีแค่อันเดียวครับ สกินปืนครับ รวมเป็นวันก็ยี่สิบเก้าครับ แต่ห้า เป็นถาวรก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิบหกกระบอกครับ ส่วนกิจกรรมเซิร์ฟอินโดก็มีประมาณนี้ครับ อันนี้เซิร์ฟไทยไม่รู้นะครับว่าเข้าได้ยัง นี่ครับ อันที่ผมใช้ผมใช้บัตรฟรีครับ กล่องกระดาษก็เหมือนกันครับ ส่วนแรงก็อยู่ แพลตินัมสองครับ เวลยี่สิบเก้า สี่วีสี่ อยู่ ซิลเวอร์สองครับ ส่วนขั้นก็หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สองร้อยสิบเอ็ดครับ ขั้นที่แล้วก็สิบสี่ครับ นี่ครับ ชุดตัวผู้หญิงผมเอามาจากอันนี้ครับ นี่ครับผมขอเลิกกิจกรรมนี้ก่อนนะครับ เกลือครับ ไม่มีอะไรได้ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ว่าคนเซิร์ฟอินโดจะเล่นกากหรือเก่งครับ แต่คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ